ดังนั้นครับพี่น้องกาเบอร์หนึ่งแม้เป็นฝ่ายค้านแต่ก็เป็นการไปเติมมือเติมพลังเติมเสียงเติมกำลังใจให้กับพรรคประชาชน ไม่เพียงเท่านั้นครับพี่น้องการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่15กันยายนนี้ยังมีความสำคัญอีกด้วย เพราะเขตนี้คือเขตที่ปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นสสมาก่อน ปี62เป็นสมัยที่1ปี66เป็นสมัยที่2ปฏิพัฒน์เป็นคนอยากลงสสเขตโดยอาสามาลงตั้งแต่62ใครๆก็บอกว่าคนหน้าใหม่มาลงจะชนะได้ไง ใครๆก็อยากลงบัญชีรายชื่อทั้งนั้น แต่ปฏิพัฒน์อาสาตัวมาลง62ที่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกทุกท่านครับ สวัสดี พี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศไทยทุกท่านครับ พี่น้องทุกท่านครับเมื่อวันที่7สิงหาคมที่ผ่านมา มีบุคคล9คนกระทำการในชื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แล้วเขาก็ออกมาอ่านเอกสารแผ่นหนึ่งหลายหลายแผ่นในชื่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สั่งยุบพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลที่มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คนในเวลานั้น พรรคก้าวไกลที่มีพี่น้องประชาชนเลือกมาในการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 66 ถึง 14.4 ล้านเสียง สส 151 คนเป็นพรรคอันดับที่ 1 ของประเทศไทย เท่านั้นไม่พอเขายังเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลอีก 10 ปี หนึ่งในนั้นมีพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พวกท่านใฝ่ฝันอยากให้เขาเป็นนายกรอบนี้ หนึ่งในนั้นมีปฏิพัฒน์สันติพาดาสสที่พี่น้องเลือกเขาไปให้เขาได้ไปเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร หนึ่งในนั้นมีชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านที่อภิปรายในสภาได้อย่างแหลมคม หนึ่งในนั้นมีอมรัตน์โชคประมิตรกุลนักสู้เพื่อประชาธิปไตยของพี่น้องอยู่ด้วย ทุกท่านครับ ผมเองก็อยู่ในชะตากรรมแบบนี้เช่นเดียวกัน พร้อมๆกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมๆกับคุณช่อพันนิกาวานิช เรียกได้ว่าเป็นเหยื่อรุ่นพี่ โดนมาตอนปี 63 21 กุมภา 63 ยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วก็เพิกถอนสิทธิ์พวกผม 10 ปี แต่ทุกท่านครับแม้ว่าวันนี้ธนาธรพันนิกาผมจะไม่สามารถเป็นสสดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆได้ แม้ว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์แม้ว่าปฏิพัฒน์สันติพาดาชัยธวัฒน์ตุลาธนอมรัตน์โชคประมิตรกุลจะไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆได้ แต่ช่างมันปะไรครับนั่นมันเรื่องเล็กน้อย เรื่องจิบจิบเรื่องสิวสิวเพราะวันนี้พวกเราทุกคนมาที่นี่มารับตำแหน่งใหม่ตำแหน่งอันทรงเกียรตินั่นก็คือผู้ช่วยหาเสียงให้พรรคประชาชนครับ เวลาเป็นผู้ช่วยหาเสียงนี่มันโก้จะตาย ไปได้ทั่วประเทศ มีเลือกตั้งเมื่อไหร่ให้พรรคประชาชนเขาตั้งเราขึ้นมามึดเราก็ไปหาเสียงแล้วก็มีโอกาสเจอพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยๆ แทนที่จะต้องอดตาหลับขับตานอนตั้งนาฬิกาดูเวลาเปิดโทรทัศน์เปิด YouTube เปิด iPad แท็บเล็ตต่างๆดูว่าเอ๊ะคนนี้จะพูดในสภาเมื่อไหร่ไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวท่านก็จะเจอพิธามาหาท่านบ่อยๆเพราะเขาเป็นผู้ช่วยหาเสียง เดี๋ยวท่านก็จะเจอชัยธวัฒน์เจอพันนิกาเจอธนาธรเจอผมเจออมรัตน์เจอปฏิพัฒน์บ่อยๆครับ อย่างนี้มันดีกว่าไหมครับพี่น้อง เอาละ ได้ตำแหน่งใหม่อันทรงเกียรติแบบนี้ต้องทำงานให้คุ้มค่าแรงหน่อย เพราะกกต.เขาบอกเอาไว้ว่าผู้ช่วยหาเสียงนี่มีค่าแรงขั้นต่ำอยู่นะครับต้องทำให้คุ้มค่าแรงหน่อยครับ มาทำหน้าที่อะไรครับก็มาหาเสียงสิครับ หาเสียงให้ใครหาเสียงให้กับโฟกณัฐชนนชนะบูรณาศักดิ์ผู้สมัครสส พิษณุโลกเขต1ของพรรคประชาชนครับ พี่น้องครับ ก่อนจะไปหาเสียงเนี่ยบังเอิญอาชีพก่อนที่ผมจะมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยนะ ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่หลายปีสอนอยู่คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์อยู่หลายปีโฟกเขาก็บอกเขาเคยติดตามดูการบรรยายของผมผ่าน YouTube อะไรต่างๆอยู่ ดังนั้นมาครั้งนี้ก็ขอใช้ความรู้ทางวิชาการ บรรยายสั้นๆ ไปกินเวลาไม่นานให้ท่านพี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลกได้ฟังกันสักนิดหน่อยครับ พี่น้องครับ แผ่นดินขวานทองของไทยเราเนี่ยที่เป็นรูปขวานทองมีหลายภาคหลายจังหวัดเนี่ยนะครับเราเรียกรวมกันว่าอะไรครับ เราเรียกกันว่าประเทศใช่ไหมครับ ประเทศประเทศหนึ่งนะครับมีกี่จังหวัดก็ว่าไปมีประชากรกี่คนก็ว่าไป ภาษาอังกฤษประเทศเขาเรียกอะไร country แต่ในวิชารัฐศาสตร์การเมืองการปกครองเนี่ยเขาจะเรียกมันว่ารัฐครับ รัฐหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า state ครับ ทีนี้รัฐเนี่ยมันเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมารัฐมันเป็นนิติบุคคลมันไม่ใช่บุคคลจริงๆมันไม่มีตาไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีปากแล้วมันจะกระทำการแสดงออกได้อย่างไรมันก็ต้องผ่านพวกคนเนี่ยแหละคนต่างๆเข้าไปใช้อำนาจรัฐ ทีนี้คนต่างๆเข้าไปใช้อำนาจรัฐใช้เพื่ออะไรล่ะครับ ก็ใช้เพื่อใช้อำนาจรัฐบำบัดทุกข์บำรุงสุขจัดทำบริการสาธารณะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเท่าเทียมกันเสมอหน้ากันให้พี่น้องอยู่ดีกินดีให้พี่น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นให้พี่น้องมีปากท้องที่ดีขึ้นมีการศึกษาที่ดีขึ้น นี่ก็คือภารกิจของรัฐ ทำหน้าที่ป้องกันประเทศไม่ให้อริราชศัตรูมารุกรานต่างๆนี่ก็ภารกิจของรัฐ ดังนั้นภารกิจของรัฐเนี่ยมันต้องทำเรื่องส่วนรวม ทำเรื่องส่วนรวมคืออะไรคือเป็นประโยชน์ต่อคนทุกคนเป็นประโยชน์ของมหาชนคนไทยทั้งประเทศ ไม่ใช่ทำประโยชน์ให้ใครคนใดคนหนึ่งหรือครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง นี่คือรัฐครับรัฐแบบสมัยใหม่เป็นแบบนี้ ดังนั้นครับแล้วไอ้ตัวแทนผู้ปกครองรัฐที่จะเข้ามาใช้อำนาจรัฐจะมาจากไหนล่ะ ประชาธิปไตยก็บอกว่าคนมากมายไพศาลถ้าอย่างนี้ก็มาช่วยกันกากบาทเลือกผู้แทนเข้าไปแล้วกัน แล้วประเทศไทยเราเป็นระบบรัฐสภาแล้วก็ให้ผู้แทนไปยกมือหานายกรัฐมนตรีไปตั้งรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลต่อมา ถามว่านายกรัฐมนตรีก็ดีรัฐมนตรีก็ดีสสก็ดีเขาทำในนามนายกนางขอหรือครับ ไม่ใช่ อำนาจที่เขาใช้ทั้งหมดไม่ใช่อำนาจของนายกนางขอแต่เป็นอำนาจของประชาชนทุกคนที่มอบอาณัติสวรรค์ให้เขาไปบริหารราชการแผ่นดินให้เขาไปตรากฎหมาย อำนาจเหล่านี้ประชาชนมอบมาให้คนใดคนหนึ่งคณะใดคณะหนึ่งก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ใช่ให้อำนาจไปแก่ใครคนใดคนหนึ่งคณะใดคณะหนึ่งแล้วไปใช้ให้พวกพ้องของตัวเองให้ครอบครัวของตัวเอง ในสมัยโบราณกาลหลายพันปีที่แล้วมันเป็นรัฐแบบเก่าๆรุ่นโบราณ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า patrimonial state แปลภาษาไทยเข้าใจง่ายๆคือรัฐสมบัติ มองว่ารัฐเป็นสมบัติส่วนบุคคล ของคนใดคนหนึ่งครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง เมื่อเขาจากไปก็ยกรัฐนี้ให้กับลูกหลานของตัวเองจัดการต่อ ถามว่าพวกเราถ้าเกิดมีรัฐสมัยนี้ในยุคปัจจุบันพวกเราพอใจไหม อยู่ดีๆเฮ้ยรัฐนี้อำนาจรัฐไปอยู่กับคนคนหนึ่งเองจะเปลี่ยนคนแล้วเองยกให้กับลูกหลานตัวเองเลยได้เหรอ แล้วอย่างนี้พี่น้องตาสีตาสายายมียายมาลูกเด็กเล็กแดงที่กำลังเติบโตขึ้นมาเขาอยากมาดูแลบ้านเกิดเมืองนอนของเขาบ้างเอ๊ะอย่างนี้มันเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนครอบครัวไม่ได้ที่ทำยังไงล่ะ ดังนั้นรัฐสมัยใหม่เขาจึงบอกว่าไอ้แบบนี้ประเภทมองรัฐมองอำนาจรัฐเป็นมรดกตกทอดพ่อยกให้ลูกพ่อยกให้ลูกลูกยกให้หลานให้เหลนให้โหลนอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าคุณจะใช้อำนาจรัฐต้องมาจากการเลือกตั้งและถ้าคุณจะใช้อำนาจรัฐอำนาจรัฐต้องไม่ส่งมอบผ่านทางสายเลือดสายโลหิตเป็นลำดับชั้นๆไปแบบนี้ไม่ได้ ประเภท การเมืองอยู่ดีๆเขาทำกันมา มีพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมก่อร่างสร้างพรรค แล้วอยู่ดีๆก็มี คนคนหนึ่งเหาะเหินมาแล้วก็บอกว่าชักพรรคนี้มันเป็นของฉันเพราะบังเอิญว่าเจ้าของพรรคยกให้แบบนี้คือการเมืองแบบเดิม การเมืองแบบใหม่พี่น้องลองเปรียบเทียบสิครับพรรคอนาคตใหม่โดนยุบมาเป็นพรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีดองกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไหม สายเลือดเดียวกันไหมธนาธรนั่นแซ่จึงพิธานี่แซ่ลิ้ม คนละตระกูล เด็กๆโตมาก็ไม่ได้รู้จักกันมารู้จักกันตอนตั้งพรรคอนาคตใหม่นี่แหละ และวันนี้พรรคก้าวไกลเขาถูกยุบถามว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยเขามาจากตระกูลเดียวกันไหม ไม่ใช่ นี่แหละครับพรรคการเมืองแบบสมัยใหม่ที่เราต้องการคือแบบนี้ คือพรรคการเมืองที่เปิดโอกาสให้คนทุกๆคนได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นเจ้าของพรรคและมาตัดสินใจร่วมกัน ถ้าพรรคแบบนี้ดำรงอยู่ได้กำเนิดได้สืบเนื่องต่อไปมีอายุยาวๆมันก็จะเป็นวัฒนธรรมการเมืองแบบใหม่เป็นสถาบันทางการเมืองที่เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะสถานะเศรษฐกิจสังคมแบบใดมีการศึกษาแบบใดต่างก็มีโอกาสเข้ามาเป็นเจ้าของพรรคเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเข้ามาเป็นผู้สมัครสสของพรรคมาเป็นสสมาเป็นรัฐมนตรีได้โดยพิสูจน์จากความรู้ความสามารถ ไม่จำเป็นต้องมาดู ว่าคนนี้นามสกุลอะไร คนนี้พ่อเป็นนักการเมืองมาก่อนหรือเปล่าคนนี้แม่เป็นนักการเมืองมาก่อนหรือเปล่าไม่จำเป็นอีกต่อไป ไม่ใช่อยู่ดีๆไม่เคยอยู่ในแวดวงการเมืองคนอื่นทำกันแทบตายสุดท้ายก็เป็นบ่าวเพราะอยู่ดีๆก็จะมีคนที่มีนามสกุลเดียวกันโผล่มาเป็นหัวหน้าพรรค ไม่มีที่นี่ พี่น้องครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ธนาธรที่ผมและชัยธวัฒน์ขบคิดกันว่าเราจะตั้งพรรคแบบใหม่แบบนี้ เพื่อเป็นพื้นที่ให้กับคนทุกหมู่เหล่าในการเข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมือง พี่น้องครับการเมืองแบบสมัยใหม่ไม่ต้องการให้ตระกูลใดตระกูลหนึ่งผูกขาดอยู่ร่ำไป ไม่ต้องการให้ตระกูลใดตระกูลหนึ่งส่งมอบอำนาจรัฐหรือพรรคการเมืองให้กับคนในครอบครัวตัวเองอีกต่อไป ของผมนี่ยิ่งสบายใจเข้าไปใหญ่เพราะมีแต่ภรรยาแต่ไม่มีลูก ดังนั้นทุกคนครับเราอยากเห็นการเมืองแบบนี้หรือไม่ ถ้าอยากเห็นการเมืองแบบนี้ให้ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยต่อไป ต้องช่วยกันสนับสนุนพรรคประชาชน ต้องสนับสนุนพรรคประชาชนพรรคประชาชนที่เป็นรุ่นที่3ต่อเนื่องจากอนาคตใหม่มาก้าวไกลวันนี้คือประชาชน พี่น้องครับ หลายปีดีดักผ่านพ้นไป ตั้งแต่สมัยผมเป็นวัยรุ่นเลือกตั้งกี่ทีมันก็วนๆอยู่แบบเดิม วันนี้เข้าสู่วัยกลางคนอีกไม่กี่ปีก็เข้าสู่วัยเกษียณ การเมืองไทยมันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเหรือครับ การเมืองประเภทว่าเป็นตระกูลการเมืองสืบทอดทางสายเลือดกัน การเมืองประเภทว่าอยากจะลงเลือกตั้งก็ขนทรัพยากรกันมาอยากได้ตำแหน่งก็ขนทรัพยากรกันมาแล้วก็ตีค่าหัวพี่น้องประชาชนเป็นแบงค์สีแดงแบงค์สีม่วงแบงค์สีเทาแบบนี้เหรอครับ การเมืองแบบที่อยากจะชนะกันขึ้นมาก็ไม่ต้องเข้าหาประชาชนแต่เดี๋ยวมีหัวคะแนนไปเดินให้แบบนี้เหรอครับ เราอยากเห็นการเมืองแบบนี้อีกไหม เราอยากเห็นการเมืองแบบประเภทพูดอย่างทำอย่างตอนหาเสียงพูดอย่างดีถึงเวลาทำอะไรก็ได้ขอให้มีอำนาจรัฐไว้ก่อน เราอยากเห็นการเมืองแบบนี้เหรอครับที่สารภาพกันตรงไปตรงมาว่าต้องเป็นรัฐบาลตลอดกาล โดยไม่คิดถึงอุดมการณ์ความคิดใดๆเลย เราอยากเห็นนักการเมืองแบบนี้เหรอครับที่ลงเลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ตั้งใจจะเป็นรัฐบาลเพราะว่าต้องการจองกระทรวงไว้กี่กระทรวงถึงเวลาได้ทุนทรัพย์กลับไปก็เอามาลงเลือกตั้งใหม่ เราอยากเห็นนักการเมืองที่มองอำนาจรัฐเป็นสัมปทานทางการเมืองเหรอครับเข้าไปเป็นครั้งครั้งเก็บเสร็จปุ๊บเอาไปลงทุนต่อลงทุนเสร็จเข้ามาเก็บใหม่แล้วไปลงทุนต่อวนไปวนมาแบบนี้ เราอยากเห็นการเมืองแบบนี้เหรอครับที่วันก่อนอยู่ข้างกันนู้น แล้วอยู่ดีๆก็ย้ายมาข้างกันนี้เพราะข้างกันนี้มีโอกาสเป็นรัฐบาลอย่างนั้นเหรอครับ เราอยากเห็นนักการเมืองที่ย้ายพรรคทุกครั้งเวลามีการเลือกตั้งเพราะกำลังสแกนอยู่ว่าพรรคไหนมีโอกาสเป็นรัฐบาลเข้ามันเลยเราอยากเห็นการเมืองแบบนี้หรือครับ ถ้าพี่น้องไม่อยากเห็นการเมืองเหล่านี้ขอแรงพี่น้องช่วยกันสนับสนุนพรรคประชาชน เพราะเขาตั้งใจเดินหน้าสืบทอดอุดมการณ์เจตนารมณ์วิธีแนวทางการทำงานแบบที่อนาคตใหม่และก้าวไกลทำมา พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันอาทิตย์ที่15กันยายนนี้ เป็นวันสำคัญ เป็นวันสำคัญที่ต้องขอรบกวนเวลาพลังงานของพี่น้องประชาชน ถ้ามีลูกหลานช่วยกันตามกลับมาเลือกถ้ามีพ่อแม่จูงมือให้เขาไปเลือกกันยังมีเวลาโทรศัพท์ตามกันมาทันครับ วันอาทิตย์ที่สำคัญนี้เริ่มมีการรณรงค์กันบอกว่าอย่าเลือกเบอร์หนึ่งอย่าเลือกพรรคประชาชนเลยเพราะเขาเป็นฝ่ายค้าน ถ้าเป็นฝ่ายค้านจะช่วยประชาชนลำบาก นี่ก็เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องครับ ขึ้นชื่อว่ารัฐบาล ต้องช่วยเหลือประชาชนทุกคนทุกจังหวัดทุกเขตอย่างทั่วหน้าเสมอภาคกัน ไม่ใช่บอกว่าเขตนี้ไม่มีสสเราไม่ช่วยแบบนี้ไม่ได้ ถ้าพี่น้องประชาชนไปหลงเชื่อกันบอกว่าต้องเลือกแต่คนเป็นรัฐบาลอย่างนี้ประเทศนี้ก็ไม่ต้องมีฝ่ายค้านสิครับ แล้วใครจะตรวจสอบรัฐบาลล่ะครับใครจะกระทุ้งรัฐบาลล่ะ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องเลือกแต่รัฐบาลเพราะรัฐบาลช่วยเราได้เรากำลังไปสนับสนุนความคิดที่ไม่ถูกต้องความคิดที่ว่ารัฐบาลเลือกปฏิบัติได้ว่าจะช่วยใครก่อนช่วยใครหลัง ดังนั้นพี่น้องครับไม่ต้องกังวลใจว่าเลือกโฟกหมายเลขหนึ่งเข้าไปแล้วไปเป็นฝ่ายค้านดีซะอีกครับเขาเข้าไปแทนปฏิพัฒน์เข้าไปแทนหมออ๋องเขาเข้าไปมีบทบาทในสภาเขาไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องชาวพิษณุโลกเลือกเขาครั้งนี้เป็นฝ่ายค้านให้เขาไปตรวจสอบแล้วเดี๋ยวปีหน้าครั้งหน้า70เลือกกันใหม่ทั่วประเทศก็เลือกเขาอีกครั้งหนึ่งข่าวนี้เป็นรัฐบาล ก็พรรคการเมืองก็ต้องแบบนี้ครับเป็นรัฐบาลก็ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้ไม่ใช่จ้องเสียบเป็นรัฐบาลกันอย่างเดียว ดังนั้นครับพี่น้องกาเบอร์หนึ่งแม้เป็นฝ่ายค้านแต่ก็เป็นการไปเติมมือเติมพลังเติมเสียงเติมกำลังใจให้กับพรรคประชาชน ไม่เพียงเท่านั้นครับพี่น้องการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่15กันยายนนี้ยังมีความสำคัญอีกด้วย เพราะเขตนี้คือเขตที่ปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นสสมาก่อน ปี62เป็นสมัยที่1ปี66เป็นสมัยที่2ปฏิพัฒน์เป็นคนอยากลงสสเขตโดยอาสามาลงตั้งแต่62ใครๆก็บอกว่าคนหน้าใหม่มาลงจะชนะได้ไง ใครๆก็อยากลงบัญชีรายชื่อทั้งนั้น แต่ปฏิพัฒน์อาสาตัวมาลง62ที่นี่ พอปี66เขาอาวุโสแล้วเป็นกรรมการบริหารพรรคภาคเหนือแล้วแทนที่เขาจะทิ้งเขต ไปลงบัญชีรายชื่อไม่ครับเขายังอาสาลงเป็นผู้แทนของพี่น้องพิษณุโลกเขตหนึ่งต่อ แล้วพี่น้องก็ให้ความไว้วางใจเขามากกว่า 40,000 คะแนน แล้วเขาก็ได้ไปเป็นรองประธานสภาจริงๆมันต้องเป็นประธานสภานะเนี่ย มันอีท่าไหนไม่ได้เป็น เอาละแต่ได้เป็นรองประธานสภามันก็แสดงความภาคภูมิใจว่าคนคนนี้มาจากการที่พี่น้องเลือกเขาไปแล้วเขาไปเป็นรองประธานสภา วันนี้เขาประสบอุบัติเหตุทางการเมืองตกเป็นเหยื่อนิติสงครามแบบที่พวกผมเคยเจอทำให้เขาพ้นจากตำแหน่ง ดังนั้นครับ15นี้ขอโอกาสช่วยกันเลือกหมายเลขหนึ่งโฟกณัฐชนนเข้าไป เมื่อสักครู่นี้หมออ๋องได้บรรยายสรรพคุณคุณธนาธรบรรยายสรรพคุณของโฟกไปหมดแล้วดังนั้นพี่น้องครับเลือกเขาเข้าไปพร้อมทำงานได้ทันทีต่อเนื่องจากสิ่งที่ปฏิพัฒน์ทำจะมีสสดาวสภาเกิดขึ้นใหม่ทันทีครับ พี่น้องทุกท่านครับวันที่15กันยายนการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ยังมีความสำคัญในอีกเรื่องครับ เรื่องอะไร เรื่องนี้ก็คือว่า พี่น้องจำเหตุการณ์21 กุมภาพันธ์ 63 ที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบได้ไหมครับ พี่น้องจำช่วงกลางปี 62 ที่ธนาธรได้เข้าสภา ไม่ถึง10นาทีแล้วต้องโค้งออกจากที่ประชุมจำได้ไหมครับ พี่น้องจำ21 กุมภาที่ยุบพรรคอนาคตใหม่ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค10 ปีจำได้ไหมครับ พี่น้องจำเหตุการณ์ที่พิธาต้องออกจากสภาซ้ำรอยเหมือนกับที่ธนาธรตอนเข้าไปเป็นสส จำได้ไหมครับ พี่น้องจำเหตุการณ์วันที่7สิงหาคมที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลจำได้ไหมครับ รู้สึกกันอย่างไร บ้างรู้สึกเสียใจบ้างรู้สึกเจ็บปวดบ้างรู้สึกเสียดายคะแนนบ้างรู้สึกว่าฉันอุตส่าห์เลือกของฉันมาฉันอุตส่าห์เป็นสมาชิกพรรคฉันอุตส่าห์เลือกของฉันมาทำไมคน9คนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยไม่กี่ชั่วโมงยุบทิ้งหายไปหมดได้เลยล่ะ พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเห็นด้วยเห็นชอบกับแนวทางแบบอนาคตใหม่และประชาชนและก้าวไกลวันนี้ขอโอกาสพี่น้อง การเลือกตั้งในวันที่15เป็นสนามระดับชาติระดับสสสนามแรกของพรรคประชาชน ถ้าหากพรรคประชาชนแพ้ในสนามนี้ สัญญาณจะถูกส่งออกไปผิดๆทันทีครับว่าการทำงานการเมืองแบบใหม่แบบอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนเนี่ยพี่น้องไม่สนับสนุนแล้ว สัญญาณจะส่งออกไปทันทีว่าหัวเราะทีหลังดังกว่าฮ่าฮ่าฮ่าพวกเองซ่าไปถึงเวลาโดนยุบโดนตัดสิทธิ์ก็กลับมาไม่ได้ สัญญาณจะถูกส่งออกไปทันทีสู่รุ่นลูกหลานของเราว่าในท้ายที่สุดการเมืองไทยต้องกลับไปเล่นเทคนิควิธีแท็กติกวิธีเจรจาดีลลับกันแบบที่พวกเขาทำกันมา สัญญาณจะส่งออกไปยังเยาวชนคนหนุ่มสาวทันทีครับว่าการเมืองแบบใหม่ๆมันไม่มีโอกาสเกิดได้ในประเทศไทยเกิดมาแล้วพอเขาทุบก็สูญพันธุ์ทุกครั้งไป ดังนั้นพี่น้องครับถ้าพี่น้องสนับสนุนแนวทางการเมือง ของพรรคอนาคตใหม่ของพรรคก้าวไกลทำได้สถานเดียวครับพี่น้องพิษณุโลกเขตหนึ่งได้สิทธิพิเศษแสดงพลังก่อนเพื่อนเข้าคูหา15 กันยากาหมายเลขหนึ่ง ถ้าพี่น้องเขตหนึ่งพิษณุโลกเข้ามากากันถล่มทลาย 40,000 กว่าครั้งที่แล้วของหมออ๋องมากันหมดเพิ่มใหม่อีกหมื่นเพิ่มใหม่อีกหมื่นให้มันเป็น 60,000 70,000 80,000 นี่คือสัญญาณส่งออกไปทั่วประเทศไทยว่าคนพิษณุโลกเขตหนึ่งบอกว่าฉันทำให้ดูเป็นตัวอย่างฉันจะชุบชีวิตประชาชน คนพิษณุโลกเขตหนึ่งทุกท่าน ขอแรงครับแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างส่งสัญญาณไปถึงกลุ่มบรรดาชนชั้นนำที่วันนี้สนที่กำลังบทขยี้พวกเราส่งสัญญาณบอกว่าเอ็งบทขยี้ได้บทขยี้ไปประชาชนจะชุบชีวิตประชาชน ขอแรงพี่น้องทุกท่านครับถ้ายังรักพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถ้าเสียใจเสียดายโอกาสที่ท่านส่งมอบให้เขาแล้วเขาประสบอุบัติเหตุทางการเมืองถูกตัดสิทธิ์อีกแล้วส่งกำลังใจให้เขาวันที่ 15 เข้าไปกาหมายเลขหนึ่งเลือกณัฐชนนโฟกเป็นสสของพวกท่านครับ ส่งกำลังใจให้อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้มารอยืนอยู่ข้างหลังเวทีแล้วสนับสนุนพิธาเลือกณัฐชนนสนับสนุนก้าวไกลเลือกพรรคประชาชน